มาในช่วงนี้เนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรารู้จักในมุมต่างๆของคุณหมอไปเยอะแล้วนะคะแต่ว่ามุม ในส่วนอื่นเนี่ยเรายังไม่เคยคุยกันเลยเก็บเอาไว้ในช่วงท้ายเลยค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ
อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะคนเป็นหมอเนี่ยจริงๆแล้วก็งานเยอะทราบนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ต้องมีมุมที่แบบน่ารักน่ารักคือทราบว่าคุณหมอมีมุมน่ารักเยอะมากจริงๆแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เอาเรื่องอื่นบ้าง
ค่ะ
มีงานอดิเรกไหมชอบทำอะไรนอกเหนือจากทำงานแล้วอะค่ะคุณหมอ
ค่ะ คือเอาจริงๆตั้งแต่มีลูกมันจะไม่ค่อยมีงานอดิเรกเลยงานอดิเรกกลายเป็นเลี้ยงลูกไปเลยไม่รู้นับเป็นงานอดิเรกหรือเปล่าคะ
อืมอืม
ก็จะคือช่วงก่อนช่วงที่เราปิดโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเปิดเพจขึ้นมาเป็นงานอดิเรกเบาๆเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องของการแชร์การเลี้ยงลูกชื่อหมาม่ากับจูจีนลูกสาวชื่อจูจีน
อืม อาค่ะ
ก็พยายามที่จะคือตัวเองเนี่ยตั้งแต่มีลูกก็พยายามจะหาข้อมูลในเรื่องของการเลี้ยงลูกทั้งในเรื่องของ
ค่ะ
physical คือร่างกายเขาก็เลยแล้วก็เลยเรื่องของพวก
อา
mental
อา
ในเรื่องของการจิตใจปลูกฝังอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอ่านค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ ทำเพจขึ้นมาอะไรแบบนี้เป็นงานอดิเรกเบาๆนะคะ
อา อืมๆเป็นแบบแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์อา
แชร์ความรู้ใช่ค่ะเช่นแบบว่าถ้าลูกเราโกหกเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงหรือว่ามีวิธีรับมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวเองเนี่ยจะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เป็นจิตแพทย์เวลาที่มีอะไรอย่างเงี้ยเราจะปรึกษาเขาตลอดว่าเราจะพูดกับลูกยังไงดีนะคะซึ่งจริงๆแล้วจูจินเป็นเด็กเลี้ยงง่าย
อา ค่ะค่ะ อืม อ๋อค่ะ อา ค่ะ
<laughs> ฟังอย่างนี้ดูเหมือนโหแสดงว่าลูกต้องเลี้ยงยากมาก
<laughs>
ไม่ค่ะจริงๆเขาเป็นเด็กเลี้ยงง่ายเพียงแต่เราก็จะเป็นคนที่เราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดก็ตรงนั้นก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นงานอดิเรกส่วนหนึ่งซึ่งไม่รู้นับหรือเปล่าคือการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนหนึ่งนะคะอื่นๆก็กินข้าวชอบหาร้านอาหารที่อร่อยๆนัดกับเพื่อนไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องไปกันค่ำๆก็คือเราต้องเอาลูกนอนก่อน2ทุ่มแล้วก็ไปหลังจากนั้นเพื่อนก็จะทราบเราไป2ทุ่มครึ่ง3ทุ่ม
อืม ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ อืม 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 อ๋อ ค่ะ
อะไรแบบนี้เราก็จะมี priority ของเราว่าเพื่อนจะรู้สึกว่าทำไมฉันนัดเธอมากินข้าวได้บ่อยมากมาปาร์ตี้บ่อยมากเลี้ยงลูกมั้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
บอกไม่ใช่ก็ทุกครั้งที่นัดเราก็ไปกัน3ทุ่ม
อืม
คือเราหมดภาระกับลูกแล้วลูกเราเข้านอน2ทุ่ม
ค่ะค่ะ อ๋อ
หลังจากนั้นก็เป็นเวลาส่วนตัวและอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อืมก็มีจัดเวลาได้อีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะจากเวลาทุกคนจะรู้สึกว่าเป็นแม่ลูกอ่อนยังไงทำไมไปปาร์ตี้บ่อยเราบอกว่า
อืมๆๆค่ะ
เราไม่ได้นอนพร้อมลูกไงคะเพราะตอนเช้าคุณพ่อไปส่งแม่นอนตื่นสายก็จะเป็นว่า2ทุ่มส่งลูกเข้านอนหลังจากนั้นโอเคมีเวลา
ค่ะ อาค่ะแล้วจะเห็นปาร์ตีไม่ใช่ไปปาร์ตีธรรมดาด้วยนะคะไปปาร์ตีแบบว่า
ใช่ค่ะ
แฟชั่นโชว์บ้าง <chuckles> แล้วมีแบบว่าอย่างงานเปิดตัวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้พบคุณหมอเกรซอยู่เรื่อยๆด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ นู่นนี่นั่นใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะเป็นพี่ๆที่รู้จักกันบางทีเขาก็เปิดตัว Product เปิดอันนู่นนี่นั่นเราก็ไปถือว่าเป็นแบบว่าเป็นการ
ค่ะ
support กันไปมาใช่ค่ะหลายท่านก็มาสนับสนุนเราที่คลินิกเหมือนกันก็เป็นการ
อืมอืม
support กันไปมาค่ะ
อ๋อค่ะอืมเมื่อก่อนหน้านี้คือได้ ทราบมาว่าคุณหมอเป็นแฟนแฟนรายการเพลงแฟนอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะเป็นแฟนเพลง
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดูคอนเสิร์ตไปอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะสมัยก่อน
เป็นก็ชีวิตวัยรุ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตอนวัยรุ่นก็จะฟังเพลงเยอะมากแต่ขึ้นที่ฟังเยอะเยอะเลยก็คือ
อืมอืม
Fat Radio
เย้
ใช่ ตอนนั้นก็เยอะมากแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็ไปงาน
มีแอบดีใจ
Fat Festival ด้วยตอนนั้นจะมีเรียกว่างาน Fat Fest ใช่ค่ะก็ไปงาน
อ่านั่น ค่ะ
Fat Fest ตอนที่ไปตอนนั้นจัดที่ไดเนลมิตเก่า
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะรู้สึกมี2วันมันก็ไปทั้ง 2วันเลยมีฝนตกอะไรแล้วก็สมัยนั้นยังเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ก็ไปกับเพื่อนแล้วอยู่รังสิตนะคะด้วยนั่งรถตู้มาลง
ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ไกลเหมือนกันนะ
รัชโยธินใช่ค่ะแล้วก็ต่อมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็สนุกมากเพราะว่าจำได้ว่า
อืม
ตอนที่ไปเนี่ยวันที่2หรือยังไงจำไม่ได้แล้ว ฝนตก
ค่ะใช่
แล้วก็เป็นวงพราวร้องเพลงเธอคือความฝันบนเวทีพอดี
อืม อ่าอ่า
ซึ่งฝนตกแล้วแต่ทุกคนก็ยังยืนอยู่แล้วนักร้องก็ร้อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปยืนพอมันเริ่มตกหนักเนี่ยก็จำได้ว่ามีคนข้างๆเนี่ยคือเขาก็น่ารักมากมันเป็นเหมือนเสื้อกันฝนค่ะเขาก็บอกว่าโอเคไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งผู้หญิงเขาก็บอกเนี่ยเขาให้เสื้อเนี่ยเอาไปคลุมกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเหมือนเป็นมิตรภาพเล็กๆว่าเราเป็นคนที่เราชอบสิ่งเดียวกันแล้วก็มาอยู่รวมกันแล้วก็มีการแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าอ่า อ๋อ คนเป็นน่ารัก ค่ะ อืม
คือตั้งแต่ตอนสมัยนั้นมันยังไม่ได้มีติ่งเกาหลีอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะถ้าสมัยนี้ก็คงเป็นแบบอารมณ์เหมือนติ่งเกาหลีของคนที่แบบว่า
ใช่ใช่ค่ะ อืมอืมอืม
แฟนคลับของดาราของอะไรที่เรารู้ว่าเราชอบในสิ่งเดียวกันแล้วเราก็มารวมตัวกันแล้วเราก็มีการแบบว่าแชร์หรือว่าแบ่งปันหรือช่วยเหลืออะไรกันเพราะเรารู้ว่าเราชอบในสิ่งเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ เออมันก็จะคล้ายๆกันอ่า
ใช่ค่ะซึ่งตอนนั้นก็เป็นงาน Fat Fest เนี่ยแหละที่เราไปแล้วก็
ค่ะ
จำได้ว่าสมัยก่อนเป็นซีดีเรารู้แล้วพรุ่งนี้จะมีศิลปินท่านไหนมาบ้าง
ค่ะค่ะก็เตรียมไป
ก็ต้องพกไอซีดีนะใช่ต้องพกซีดีนะแล้วก็ไปยืนเข้าแถวได้เซ็นทั้งวงและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ ว้าว
ใช่ค่ะมันก็
แล้วก็มีมุมนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นมุมนี้ในสมัยอดีตที่ชอบฟังเพลงชอบแล้วก็ชอบ
ค่ะ
Fat Festival มาชอบฟัง
อืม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 ค่ะ
Fat Radio มาก ใช่ค่ะคือเปิดตลอด104.5
ว้าวขอบคุณค่ะอ้าวมาถึงว่าเมื่อสักครู่นี้คุณหมอบอกว่าเออในงานอดิเรกคงเป็นเลี้ยงลูกวิธีเลี้ยงลูกทำยังไงคะถึงได้แบบลูกสาวเนี่ยคุณน้องจูจีนเนี่ย
ใช่ ค่ะ เลี้ยงง่าย
น่ารักมากน่ารักมากแล้วบอกว่าแล้วบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคือถ้าได้เห็นน้องจูจีนแบบ ได้เห็นน้องจูจีนสวัสดีแล้ว <laughs> จะแบบว่าจะเห็นว่าเด็กคนอื่นสวัสดียังไงเนี่ยสวัสดีแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือถ้าเรื่องสวัสดีเนี่ยโรงเรียนสอนค่ะเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะ
อืม
มีหลักการอย่างเดียวเลยคือเลี้ยงลูกเป็นเชิงบวกเพราะว่า
ค่ะ
บวกนี่ไม่ใช่ไปบวกกับเขาอะไรอย่างนี้นะคะแต่หมายความว่าเราจะพยายามสนับสนุนพฤติกรรมเชิงบวกเขา
อ่า
อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็จะพยายามพูดในแง่เช่นสมมุติเขาใช้มือกินอาหารเราต้องการให้ใช้ช้อนส้อมแล้วอาจจะพูดว่าถ้าเราใช้ช้อนส้อมเนี่ยจะดีกว่าไหมมือน่าจะไม่สกปรกเนาะเราน่าจะกินได้เรียบร้อยกว่าอะไรแบบนี้ค่ะพี่อุ้ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนพฤติกรรมเชิงบวกอะไรที่เป็นพฤติกรรมเชิงลบเราก็ไม่ได้ไปดุด่าว่ากล่าวอะไรเขามากตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นแม่ที่ค่อนข้างใจดีกับลูกนะคะไม่ค่อยได้ดุไม่ค่อยได้ว่าอะไรแต่ด้วยความอาจจะเขาเป็นคนเลี้ยงง่ายอยู่แล้วด้วยค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ต้องไปดุด่าอะไรเขาแต่ว่าโดยรวมก็คือเราให้เขาค่อนข้างให้เขามี
อืมอืม
เขา freedom of speech นะคะเขาจะพูดอะไรก็ได้ อยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้หมายว่าในบ้านนะคะแต่กับคนข้างนอกเนี่ยเขาจะต้องมีความรู้ว่า
อืม ค่ะ
เขาจะต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรกับคนข้างนอกเขาจะมีมารยาทมากแต่กับแม่บางทีเขาจะกล้าพูด
อืม เขาเหมือนเพื่อนไหมคะเลี้ยงแบบ
ใช่ เราไม่ได้อยากให้ลูกรู้สึกว่าเราเหมือนเพื่อนแต่
อ่า
เขารู้ว่าเราเป็นแม่แต่เป็นแม่ที่คุยได้ทุกอย่างอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ค่ะเขายังต้องเคารพแม่อยู่
อ่าอ่าเออ โอ้ดีดี
ใช่ค่ะเขายังต้องเคารพแม่แม่ก็คือแม่แต่ว่า
ค่ะ
เขาสามารถที่จะบอกแม่ได้คุยกับแม่ได้อยากให้เขารู้สึกแบบนั้นไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ไม่อยากที่จะ
อ๋อ
judge เขา
อืม
เขาจะทำอันนั้นทำอะไรผิดก็แล้วแต่ก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าแม่ไป judge เขาเพราะว่าถ้าเราไป judge เขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเล่าอันนี้เป็นแบบว่าหลักการในการเลี้ยงลูกของตัวเองคือค่อนข้างปล่อยเขาไม่ให้เขา
อืมอืม ค่ะ
เครียดแม้กระทั่งการเรียนนะทุกวันนี้ก็จะถามเขาว่าเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยก็บอกได้ถ้าเหนื่อยก็ไม่ต้องเรียน
อ่า อืมอืม
<laughs> แล้วไหนเหนื่อยก็ไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะให้เขามีแบบมีไอเดียของตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยว่าอะไรเขาเท่าไหร่ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ใช่ค่ะ
อืมอืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขามีส่วนในการที่อย่างเช่นสมมติคุณหมอบอกว่า เขาเลี้ยงง่ายเขาแบบสามารถคุยอะไรกับเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเคยมีเคสไหนที่แบบว่าเขาคุยแล้วแบบเอ๊ะเราแบบเอ๊ะจริงไหม
ค่ะ
<laughs> เราแบบเราเลี้ยงมาแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
โอเคค่ะพี่อุ้ย
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อตอนเขาอยู่อนุบาล3ค่ะพี่อุ้ยตอนนั้นอยู่ดีลูกมาบอกว่าชอบเด็กผู้ชายคนหนึ่งในห้อง ตกใจมากคือจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดาเด็กก็อะไรอย่างเงี้ยไม่ทำอะไรแต่ตอนนั้นทำใจไม่ได้รู้สึกว่าทำไมอยู่อนุบาล3ลูกจะต้องไปแบบว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนหน้าลูกเนี่ยเราไม่ทำแบบนั้นค่ะพี่อุ้ยตอนหน้าลูกเราก็ทำเฉยๆคูลๆชิลๆอ๋อแล้วคนไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่ว่าในใจคือ
เออเออ
hurt มากรู้สึกว่าเอ๊ะฉันทำอะไรผิดทำไมลูกอนุบาล3แล้วลูกเราต้องไปชอบผู้ชายคือแต่จริงๆ
เออเออเออ
เป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนก็จะบอกเป็นเรื่องปกติตอนนั้นก็รู้สึก
อืม
hurt ขับรถจากบ้านมาคลินิกขับหลงอะค่ะจริงๆขับมาไม่รู้กี่เป็นร้อยรอบเป็นพันรอบ
ฮะ เออ
วันนั้นขับหลงค่ะขับมาไม่ถูกเพราะว่าในใจมันคิดไปหมดว่าเอ๊ะเราเลี้ยงอะไรผิดหรือเปล่าทำไมลูกเราอยู่แค่อนุบาล3ไปปลื้มเด็กผู้ชายซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติมากใช่ก็ปรึกษาเพื่อนที่เป็นจิตแพทย์อะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็แค่บอกลูกว่าเออคนไหนคือเราแค่
อืมอืม อืม ค่ะ
get along เข้าไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
อาจจะบอกเขาก็ได้ตอนนี้เนอะเราเป็นเพื่อนกันไปนู่นนี่นั่นเรายังเด็กกันอยู่นะเราเป็นเพื่อนกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็
ม
พบว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่อันนั้นเป็นอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมลูกถึงไปปลื้มเด็กผู้ชายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าสักพักหนึ่งก็ เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาเป็นเด็กขี้อายแล้วเขาแค่ต้องการจะบอกแม่เฉยๆว่าเขารู้สึกว่าคนนี้หล่อ <laughs> เขาบอกอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้ไปแบบไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านั้นเพราะเขาเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ
ม ค่ะ คุณพ่อก็เป็นหมอ
ใช่ค่ะเป็นหมอหูคอจมูก
ใช่ไหมคะ แล้วได้มีเวลาอยู่รวมกันบ่อยไหมคะ
เราจะมีวันหยุด
หรือว่าแบบ อืม
เราจะมีวันหยุดรวมกันคือวันเสาร์ใช่ค่ะวันเสาร์เนี่ยจะไม่นัดเพื่อนแล้วก็ไม่ทำอะไรหมายความว่าไม่ทำอะไรนอกจะเป็น
อ๋อ ค่ะ
Family Day คนอื่นก็
อา
Family Day วันอาทิตย์ของเราเป็น
อา
Family Day วันเสาร์ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันเสาร์จะเป็นวันที่ลูกหยุดเรียนแล้วหมอก็จะไม่เข้าคลินิกแล้วคุณพ่อก็จะไม่เข้าโรงพยาบาลก็จะเป็นวันที่เราได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ว่าเขาอยากจะไปไหนทำอะไรก็จะมีหนึ่งวันก็คือวันเสาร์ที่เราอยู่ด้วยกันแต่วันในวันอื่นๆเราก็อยู่ด้วยกันตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ว่าถ้าทั้งวันเลยเต็มวันเนี่ยก็
อืมอืม อืม อืมอืม อืม ค่ะค่ะ อืมอืม
จะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งวันต่อสัปดาห์
อ๋อ
ใช่ค่ะเราจะได้มี bonding มีเวลามี memory พวกนี้มันไม่สามารถย้อนคืนมาได้
ค่ะ
วันหนึ่งเขาโตและ10กว่าแล้วเขาก็จะไม่ได้รู้สึกว่าพ่อแม่เป็น first priority ของเขาแล้วเป็นธรรมดาของจิตวิทยาเด็ก
อืมอืม อืมอืมค่ะ
พอเด็กอายุ10กว่าเพื่อนจะเป็น first
อา
priority ในชีวิตเขาแล้ว
ค่ะ
ในตอนเนี้ยเราก็ต้องสร้าง memory สร้างอะไรว่าวันหนึ่งเขานึกย้อนไปก็อ๋อสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยทุกวันเสาร์แม่พาไปกินที่นี่วันเสาร์แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เขามี
อืมอืมอื ม
memory ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้โหเป็นมุมน่ารักมากจริงๆก็เป็นแบบเหมือนกับเป็นครอบครัวตั้งวันขึ้นมาวันหนึ่งเนาะเออดีเหมือนกันนะคะคือแบบว่าถ้าสมมติว่าทุกครอบครัวเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องมีแบบเนี้ยก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างคนต่าง ยก
ใช่ค่ะ
คิวต่างๆหรือว่านัดต่างๆเพื่อที่จะมาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวนะ
ค่ะ ใช่คือจะไม่รับนัดวันเสาร์เลยค่ะคือไม่รับเลย
อืม อืม แล้วทำอะไรคะถ้าอยู่รวมกันแล้ว
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำอะไรพาไปว่ายน้ำบ้างพาไปกินข้าวเดินห้างส่วนใหญ่เดินห้าง
อืมอืม
<laughs> เพราะว่าแม่ขี้เกียจไปที่อื่นร้อนก็จะไปเดินห้างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่บางทีก็อยู่บ้านด้วยกันเฉยๆเล่นบอร์ดเกมเล่นอะไรกัน
อืมอืม
หาหนังสือนิทานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมตอนนี้เขาอายุกี่ขวบแล้วนะคะน้องจูจีน
ตอนนี้จูจิน 8ขวบแล้วค่ะอยู่ขึ้นป.3
8 ขวบ
ค่ะ
แต่ดูเป็นดูเหมือนเขาโตดูเหมือนเขาแบบว่ามีแนวคิดมีอะไรวิธีการพูดเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ น่าจะเพราะว่าเขาอยู่กับผู้ใหญ่ค่ะจริงๆเขาเป็นเด็กที่ถ้าตัวเองดูแล้วเนี่ยคือเขาไม่ค่อยได้เสพละครไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้
อ่า อืม
คำพูดเขาหรือว่า inner เขาเนี่ยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของมารยาทอะไรเงี้ย inner เขาจริงๆแล้วเขาค่อนข้างเรารู้สึกว่าเขาดูเด็กกว่าเด็กคนอื่นเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยได้เสพละครไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
อ่าอ่าอ่า ห้ามเหรอคะหรือว่ายังไง
ก็คือก็ไม่ได้อยากให้เขาดูอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแม้กระทั่งการ์ตูนอะไรเงี้ยเขาก็จะเสพการ์ตูนที่มันค่อนข้างที่จะเด็กๆนิดนึงเขาจะไม่ค่อยชอบดูการ์ตูนที่มันดราม่าอะไรมาก
ค่ะ อืม อื มค่ะ
แต่ว่าหมายความว่าการแสดงออกภายนอกของเขาเนี่ยในเรื่องของมารยาทแล้วก็การคิดคำนึงถึงความรู้สึกคนอื่นเนี่ยเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าเราสั่งสอนเราทำให้ดูเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยด้วยค่ะเขาจะไม่เป็นเด็กที่ไปชี้คนอื่นหรือคนที่แตกต่างเขาจะไม่เป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่อนุบาลเพราะว่าเราสอนเขาเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะเขาจะเป็นเด็กที่มีมารยาทจะไม่กรีดร้องในที่สาธารณะร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยค่ะคือเขาจะเป็นเด็กที่มีความ
ค่ะค่ะ อืมอื ม ค่ะ อ่า ค่ะ
mature ทางด้านมารยาทค่อนข้างมากค่ะ
อืม อืมโอ้ได้รู้จักคุณหมอ ทุกมุมไปแล้วนะคะ คุณหมอเกรซนะคะเป็นคนที่รายการของเราค่ะ Smile Thailand อยากแนะนำให้คุณรู้จักได้มากยิ่งขึ้นนะคะหวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นหลาย ๆ มุมทุกมุมของคุณหมอเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงเราได้ทั้งแนวคิดเราได้ทั้งความรู้แล้วเราก็ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ในการเลี้ยงลูกด้วยนะคะแล้วไปตามได้ที่เพจคุณหมอใช้ชื่อ
ค่ะมาม่ากับจูจีนค่ะ
มาม่ากับจูจีนด้วยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยค่ะคุณหมอคะ
ขอบพระคุณค่ะพี่อุ้ย
วันนี้เราลาไปเลยนะคะ พร้อมๆกับคุณหมอเกรซค่ะที่ดรเกรซคลินิกนะคะ
ดรเกรซคลินิกค่ะ
สวัสดีค่ะ